สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะคะทุกคน อันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราได้ไปกินกันเป็นประจำนะคะ เป็นร้านประจำของเรา อันนี้คือถนนพุทธมณฑลสายสี่นะคะ ตรงไปจะเป็นถนนเพชรเกษมนะคะ อันนี้เราก็ยูเทิร์นกลับไปนะคะ ไปทางถนนอักษะค่ะ ถ้าตรงไปตรงนี้ค่ะ จะเป็นถนนบรมราชชนนีนะคะ แล้วเราก็ยูเทิร์นกลับมาใช่ไหมคะ เราก็เห็นถ้าเห็นป้ายโตโยต้าท่าจีนนะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ซอยนี้นะคะจะไปทะลุสนามหลวงสองได้นะคะ สองข้างทางของซอยนี้ก็จะมีร้านขายร้านขายของเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งต้นไม้แล้วก็ของกินนะคะ พอเลี้ยวเข้ามานะคะ ประมาณสองกิโลอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวประจำของเราแล้วนะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เลี้ยวเข้าไปจอดรถจอดรถข้างๆได้เลยนะคะ เป็นร้าน แล้วเราก็เดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือเอาวุ้นเส้นธรรมดาสองที่นะคะ แล้วก็จะมีบาร์น้ำ บาร์น้ำบริการตัวเองนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเปล่าแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ เวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวต้องลุกขึ้นไปเอาเองนะคะ เนื่องจากเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ บุฟเฟ่ต์ข้าวไก่นะคะ สามารถตักเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าใครไม่อิ่มก็คือมาตักได้อีก แล้วก็มีใบโหระพา มะระ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ถ้าใครไม่กินน้ำเปล่าเขาก็จะมีพวกน้ำอัดลมนะคะ แล้วนี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ของเรา แต่ว่าเราเอาน้ำลำไยมานะคะ อันนี้ห้าสิบบาทคุ้มค่ามากเลยนะคะ ของคุณแฟนคือแบบว่าเต็มจานเลยอะค่ะ อันนี้ดูเอาเองนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ <laughs>